สวัสดีครับ วันนี้จะให้มาดูเหรียญเสมาหลวงปู่หมุนนะครับเนาะ ที่เป็นประเด็นที่เป็นประเด็นกับเหรียญที่ผมมีอยู่นะครับเนาะ อัตลักษณ์ทั่วไปโดยรวมนะครับ เนาะ ว่าของใครจะชัดเจนกว่านะครับ ของเซียนที่เล่นอยู่ นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูคร่าวๆ อ้าว ที่จริงอะผมว่า เซียนที่ขายเซียนใหญ่ๆอะ น่าจะแบบ เอาให้ชัดแบบนี้เลยนะครับนะมันจะได้เป็นไม่เป็นข้อถกเถียงนะครับ อันนี้เนื้อเงินนะครับเนาะ ดูอัตลักษณ์โดยรวม มันเป็นบล็อกเดียวกันครับ อันนี้งานหน้ากากประกบ3ชั้นนะครับ3ชิ้นไม่ใช่3ชั้นนะครับ เนี่ยครับ อัตลักษณ์โดยรวม ร่องรอย ครับ เหรียญเมื่อกี้มันเป็นเหรียญ กระไหล อัตลักษณ์โดยรวมเนี่ยครับ อันเนี้ย มันไม่มีร่องรอยของการถอดนะครับเนาะเหรียญแท้ ทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับ ลักษณะเหรียญแท้เป็นยังไง ครับ อันนี้หมายเลข16นะครับเนาะ ดูความคมชัด เพราะเหรียญไม่ได้สร้างน้อยแน่นอนครับ ตัวตอกอาจจะทู่บ้าง แต่โคดเหรียญนี้ยังชัดเจนอยู่เลยนะครับ เนี่ยครับ ดูอัตลักษณ์โดยรวมเนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูหลายๆเหรียญนะครับ เดี๋ยวเหรียญนี้ด้วย ว่าจะเหมือนกันทุกหรือเปล่านะครับเนาะเดี๋ยวผมจะให้ชม เนี่ยครับ มันเป็นลักษณะโดยรวมของเหรียญแท้ มันโกหกไม่ได้หรอครับ ดูความชัดเจนแล้วนะครับเนาะทุกวันนี้ ทำไมขนาดผม เป็นคนไม่ได้รวยแบบเซียนใหญ่เขาเนาะ กล้องตัวขนาดเนี้ยที่จริงอ่ะการซื้อขายอ่ะเขาน่าจะมาทำแบบนี้ เอาให้ชัดเจนไปเลย การซื้อขายจะได้ไม่มีข้อข้องใจเลยนะครับเนาะ ก็ดูเอานะครับเนี่ย ผมก็อยากจะถามย้อนเขาไปนะ ทำไมไม่ซื้อทำหนังสือเล่มเป็นล้านเป็นล้านเนี่ย ซื้อกล้องตัวเดียวไม่ซื้อ เวลาขายให้ลูกค้า ก็ให้ทุกคนพิจารณานะครับเนาะ ใครมันซื่อสัตย์กว่ากัน ใช้กล้อง 10x มันไม่เห็นหรอกครับพื้นผิวแบบเนี้ย เนี่ยครับ โค้ด ตัวตอกมันไม่มีตัวเดียวหรอกครับเชื่อผม เขาจะโกหกยังไงเอ้า ก็ขนาดเขาบอก ตัวตัดข้างยังมีการทู่เลย แล้วโค้ดตอกไปทุกกี่หมื่นเหรียญล่ะ มันทำไมจะไม่ทู่ครับ ผมถามเขาเถอะเอา ตัวตอกไม่มีตัวเดียวแล้วใครไม่มา เอาตอกทีละเหรียญทีละเหรียญหรอกครับเชื่อผม มันความเป็นจริงอะมันหนีไม่ออกหรอกครับทุกวันนี้ ฝากบอกด้วยคนที่บอกว่าบล็อกโรงงานบล็อกโรงงานเนี่ยเอาเถอะ ของคุณงานถอดหรือเปล่า อัตลักษณ์โดยรวมเนี่ยครับเนี่ย มันต้องชัดเจนขนาดนี้ จะขายเขาอะจะได้ไม่มีข้อกล่าวหา และที่มากล่าวหาผมเนี่ยเนาะ งานตัวเองกล้าขึ้นกล้องแบบนี้หรือเปล่าครับที่ขายเขาไปอ่ะ เนี่ย มาเอาเลยเนี่ยผมขายแสนเดียวเหรียญละแสนเนี่ยเขาขาย 2-3 แสนเนี่ย เนื้อเงินเนี่ยประกบ3ชิ้นเนี่ย เดี๋ยวดูประกบ3ชิ้นนะครับเนื้อทองคำนะครับเนาะ นวะทองคำ อันนี้เซียนใหญ่เลยนะเขาว่าทั้ง3เหรียญ ทางกลุ่มเขานะครับเนาะแอดมินเขา เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อ้าวเป็นไงครับ อันนี้ประกบ3ชิ้น ทองคำนะครับนวะเนาะ ดูอัตลักษณ์โดยรวมนะครับ มันเหมือนกันแทบทุกอย่างอะครับพระแท้มีบล็อกเดียว ของเขาว่าแท้หรือเปล่า ไม่ใช่ของถอด เนี่ย ก็มันเหมือนกันหมดครับทุกเหรียญน่ะ แล้วไปตีเป็นพระเก๊อะ ไม่อายเขาเหรอครับ เอาไปขายต่างชาติอย่างเงี้ย อันนี้ต้องลงอย่างนี้เลยเนี่ย ใครว่าเนี่ย เขาว่าสร้าง3เหรียญเนี่ย ต่อโค้ดตั้ง717เหรียญเนี่ย เอา แล้วไปตีพระเก๊พระแท้ออก เพื่อจะให้น้อยด้อยมูลค่าพระนะครับเนาะ เพิ่มมูลค่าราคาไป อันนี้มัน CNC หรือเปล่าครับเนาะ ให้ทุกคนติดตามเอานะ เดี๋ยวผมจะรอคำตอบจากเขาเนี่ย ว่าเครื่อง CNC ทำได้แบบนี้หรือเปล่าครับ เพราะผมมีไม่ใช่น้อยครับ เหรียญพวกนี้ หน้ากากทองคำเนี่ย ใครจะแบ่งปันเอาผมปล่อยเหรียญละแสนครับมาเลย หลวงปู่หมุนเนี่ย หน้ากากทองผมมีประมาณ4เหรียญมั้ง มันหนีไม่ออกหรอกครับทุกวันนี้ เดี๋ยวผมดูให้ดูโค้ดตัวมีนะครับเนาะ ว่าเหมือนกันไหม เนี่ยครับ อันนี้นวะหน้ากากทองนะครับเนาะ ประกบ3ชิ้น 717นะครับ มัน CNC หรือเปล่าครับ แบบเนี้ย โอเคนะครับเนาะ เดี๋ยวให้คนดูข้างหลังก่อน เพื่อความแน่ใจนะครับเนาะ ว่า CNC ทำได้แบบนี้หรือเปล่าครับ เอานะครับ เนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นทุกเหรียญเลยนะครับตรงเนี้ย เพราะมันเป็นบล็อกเดียวกันนะครับ คุณจะมาอ้างยังไง ในเมื่อคุณสอนให้คนอื่นดู พระมันเหมือนกันทุกจุดครับ มีบล็อกเดียว เนี่ยครับ CNC จะทำได้ขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย เนี่ยร่องรอยของการแกะเห็นชัดเจนนะครับนี่ มันเป็นเหมือนกันทุกเหรียญครับแบบนี้ผมดูทุกวันครับ เนี่ยครับ อัตลักษณ์เหมือนกันทุกเหรียญ มันหนีไม่ออกหรอกครับ ค่าโลหะก็ไปยิงมาแล้ว หนีไม่ออกหรอกครับ ความจริงมันก็คือความจริงนะครับ แบบครูปรีชา <laughs> เอาละครับ ผมฝากไว้แค่นี้นะ